Gadget Focus สนับสนุนโดยฟิล์มและกระจกกันรอยโฟกัส โดนใจทุกหน้าจอสมาร์ทโฟนและแท็บเล็ต Zenfone ซีรีส์สมาร์ทโฟนยอดนิยมจากแบรนด์ ASUS ขึ้นชื่อเรื่องการเป็นสมาร์ทโฟนราคาประหยัดที่ใช้งานได้ดีในชีวิตประจำวัน เป็นขวัญใจของคนที่อยากได้สมาร์ทโฟนที่มีสเปคที่ดี แต่ว่ามีงบไม่มากนัก มาตั้งแต่ปี 2014 แล้วค่ะ และในปี 2016 นี้ ASUS ก็เปิดตัวสมาร์ทโฟนรุ่นใหม่ในซีรีส์ Zenfone 3 พร้อมกันทีเดียวถึง 5 รุ่น ตอบโจทย์ได้หลากหลายไลฟ์สไตล์เลยค่ะ ในครั้งนี้เราจะมาลองเล่นพี่น้องคนกลาง Zenfone 3 รุ่น Limited Edition ที่มาพร้อมกับคู่หูตุนาหงัน หูฟัง Marshall รุ่น Major 2 ค่ะ ASUS Zenfone 3 รุ่นที่เห็นอยู่นี้เป็นรุ่นที่มีหน้าจอขนาด 5.5 นิ้ว Super LCD แสดงผลความละเอียดระดับ Full HD 1920x1080 พิกเซล ประมวลผลด้วย Qualcomm Snapdragon 625 Octa-Core 2.2 GHz RAM 4 GB มีหน่วยความจำภายใน 64 GB และสามารถเพิ่ม Micro SD card ได้สูงสุด 256 GB รองรับ 2 ซิมการ์ดและ 4G LTE กล้องหน้าความละเอียด 8 ล้านพิกเซล กล้องหลัง 16 ล้านพิกเซล พร้อมเลเซอร์โฟกัส และ Dual LED Flash มี Fingerprint Sensor แบตเตอรี่ความจุ 3,000 มิลลิแอมป์และรันด้วยระบบปฏิบัติการ Android 6.0 Marshmallow แรกเห็นเราไม่คิดว่ามันคือ Zenfone ซะด้วยซ้ำค่ะ เพราะว่าดีไซน์ดูพรีเมียมหรูหรากว่าเดิมแบบโลหะ unibody เป็นครั้งแรกของ Zenfone เลยค่ะ กระจกจอโค้งมนลงกับขอบเครื่อง ด้านหลังดูเป็นกระจกแวววาวตามสีของตัวเครื่อง ขอบก็ทำเป็นสีเดียวกับตัวเครื่องตัดด้วยเส้นโครเมียม และ Zenfone 3 ก็ได้เปลี่ยนมาใช้ช่อง USB Type C เรียบร้อยแล้วค่ะ การทำหน้าที่เป็นสมาร์ทโฟนโดยทั่วไปในเรื่องประสิทธิภาพ ไม่ว่าจะเป็นการตอบอีเมล เปิด Facebook Twitter ถ่ายรูป ถ่ายวิดีโอ เปิดแอปพลิเคชันเยอะๆ ดูภาพวิดีโอบน YouTube หรือว่าเล่นเกม CPU Snapdragon 625 ที่มาทำหน้าที่ประมวลผลให้ก็ไม่เป็นปัญหาอยู่แล้วค่ะ แรมก็เยอะถึง4 GB ใช้งานกันได้เหลือๆไปเลยค่ะ ระบบสแกนลายนิ้วมือจากการใช้งาน 9 ใน 10 ครั้งก็สแกนผ่านได้อย่างรวดเร็ว หน้าจอ Super LCD นั้นสว่างหายห่วง แต่ความเข้มของสีอาจจะยังสู้แบรนด์คู่แข่งไม่ได้นะคะ ส่วนเรื่องการเปิดเพลงฟังเสียงที่ออกมานั้นก็ดังใช้ได้เลยค่ะ บอกไว้ก่อนว่าอย่าคาดหวังเรื่องมิติและรายละเอียดไว้เยอะจากลำโพงของตัวเครื่อง แต่หากเสียบหูฟังแล้วก็เปิดโปรแกรม Audio Wizard ที่มีมาให้ ก็สามารถปรับรายละเอียดได้ตามต้องการเลยค่ะ ช่อง USB Type C ที่เอาไว้สำหรับชาร์จและต่อสายส่งข้อมูล อาจต้องพกสายไปไหนมาไหนด้วยนะคะ เพราะว่าใช้กับใครเขาไม่ค่อยได้ค่ะ แต่ว่าในอนาคตนั้นมันมาแน่นอน ปุ่มแบบสัมผัสทั้ง 3 ที่ด้านล่างของหน้าจออาจทำให้เกิดอาการรำคาญนิดนึง เนื่องจากฝ่ามือไปแตะโดนบ่อยครั้งตอนใช้งานในแนวนอน และที่น่าเสียดายที่สุดก็คือมันไม่มี NFC ค่ะ การใช้งานกล้องหน้าสว่างแถมมีโปรแกรมตกแต่งหน้าตอนเซลฟี่ติดมาให้เลย กล้องหลังขนาด 16 เมกะพิกเซลก็โฟกัสเร็วสะใจด้วยเลเซอร์โฟกัส ภาพที่ถ่ายออกมาได้เรามองว่าดีอยู่ในระดับกลางๆค่ะ เก็บสีสันได้ดี ถ่ายภาพในที่มืดพอได้ ไม่ได้เก่งมากอย่างสมาร์ทโฟนที่เน้นกล้องยี่ห้ออื่นๆนะคะเราชอบโหมดถ่ายภาพวิดีโอที่สามารถปรับเป็นโหมด M แล้วก็ปรับแต่งค่าต่างๆได้ในขณะที่กำลังถ่ายเลยค่ะ การใช้กระจกหน้าหลังและขอบเป็นโลหะที่เหมือนเคลือบสีกันลื่นไว้บางๆนั้นทำให้การจับถือใช้งานต้องระวังลื่นกันสักหน่อยค่ะ กระจกด้านหลังก็เต็มไปด้วยรอยนิ้วมือและคราบไคลหลังจากการใช้งานมาทั้งวัน ถ้าวางไว้กับพื้นโต๊ะก็มีความเสี่ยงที่จะเป็นรอยขนแมวได้ตามมุมขอบกระจก เราขอแนะนำให้หาเคสหรือว่าฟิล์มกันรอยติดไว้หน่อยค่ะ ก็จะทำให้สบายใจขึ้นได้เยอะเลย เมื่อมองในภาพรวมแล้ว Zenfone 3 เหมาะกับผู้ที่อยากได้มือถือสเปคแรงๆ แรมเยอะๆ ออปชั่นค่อนข้างครบ ชื่นชอบดีไซน์หรูหราแบบกระจกรอบตัว ใช้งานค่อนข้างระมัดระวัง แต่ว่าไม่อยากจ่ายทั้งหมดนี้เกิน 15,000 บาท Asus Zenfone 3 มี 2 รุ่นให้เลือกใช้ คือรุ่น ZE 520KL มีหน้าจอ 5.2 นิ้ว ความจุ 32 กิกะไบต์ แรม 3 กิกะไบต์ แบตเตอรี่ 2,650 มิลลิแอมป์ รุ่นนี้ราคาอยู่ที่ 11,990 บาทค่ะ และรุ่นที่เราได้มารีวิวรุ่นนี้ ZE 552KL ที่ได้หน้าจอความจุของพื้นที่แรมและแบตเตอรี่ที่เยอะกว่า ราคาจะอยู่ที่ 14,990 บาท ทั้ง 2 รุ่นมี 3 สีให้เลือก คือสีดำ สีทอง และสีขาวหรือหากจะให้คุ้มกว่านั้นนะคะ ลองมองหารุ่น Limited Edition ที่มาพร้อมหูฟัง Marshall รุ่นนี้ที่ราคา 14,990 บาทเหมือนกันเลยค่ะ แค่หูฟังก็มีมูลค่า 4,390 บาทแล้ว คุ้มยิ่งกว่าคุ้มเลยนะคะ